หน่อย
สวัสดีครับผมศิลาชัย ดาบชาญกองปราบครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนนิดๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอดเดยพัฒน์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยซอยเสือใหญ่แล้วนี่เอง
ครับ ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าสาวเรามั่ง
ก็โอ้ยมีหลายคนกล้องสนั่นแล้วก็ดาบซี่หลายคนพี่ๆมาช่วย
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าเซนครับ
น้ำหนักปล่อยๆเหรอตอนนี้
ก็สี่เก้าห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ในในก็ได้นอกก็ได้ครับ
อ่ะวันนี้ต้องมาเจอจงอางดำเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับเดินได้ครับ
อ่ะวันนี้มาเจอจงอางดำนะ
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ผมว่าก็น่าต่อยง่ายกว่าเดชยาฤทธิ์ครับเพราะผม ต่อยมวยเขาก็ ก็ถนัดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยแพ้มวยเขาครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอเขา
ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวทร้อยสองเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดห้า
จุดห้าเดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ล่าแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยเดชยาฤทธิ์ครับ
ที่
ช่องเจ็ดนะครับ
ของวันนั้นเป็นไง
เออก็แพ้แพ้คะแนนมา
พาไปคะแนนไปก็เวทนี้เลยใช่ไหม
ครับ ก็ไม่ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อวันนี้ร้อยหนึ่งวันนี้ต่อยร้อยสองคิดวันนี้มาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาก็ไม่ได้คุมลดเลยครับ
ปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ครับ ก็หกสิบเจ็ดสิบไฟครับ
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ คนสงขลาไม่ท้ายผิดหวังแน่นอนครับ
อ่าวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยอ่าวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ